สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมคัตเตอร์บ้านสวนครับ พิธีกรแก่นนครบันเทิงศิลป์ เพจพิธีกรแก่นนครบันเทิงศิลป์ตอนนี้บรรยากาศสดๆครับ ผมอยู่ที่ ที่ว่าการอำเภอบ้านไผ่ครับ กับงานงิ้วบ้านไผ่ครับหลังเวที ทุกแผนกว่าสิเป็นเวทีเครื่องเสียงนะครับ ผมกำลังติดตั้งพร้อมกับน้องนางหางเครื่องครับมื้อนี้กำลังจับจองหาหม่องนั่งนะครับ ทุกแผนกตอนนี้นะครับเราเริ่มทำงานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหน้าเวทีนะครับ เวทีของเราตอนนี้นะครับก็ 80% แล้ว นะครับ พี่น้องที่ อยู่อำเภอบ้านไผ่นะครับ เมืองพล นะครับ หรือว่าพี่น้องใกล้ไกลนะครับ อย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ กับทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับมื้อแลงพร้อมกับศิลปินรับเชิญนะครับ หมอลำนาฏศิลป์ยอดฮิต สมจิตบ่อทองนะครับ บนเวทีแก่นนครบันเทิงศิลป์ในค่ำคืนนี้นะครับ 2 ทุ่มตรงครับพี่น้องนะครับ 2 ทุ่มตรงพร้อมแสดงนะครับพี่น้องนะครับแฟนคลับแฟนเพลง FC ของทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์นะครับ อย่าลืมมาให้กำลังใจในเด้อนะครับผม บรรยากาศสดๆครับผมอยู่ที่งานงิ้วบ้านไผ่ครับ คืนนี้เป็นคืนที่ 3 นะครับหน้าที่ของทีมงานแก่นนครบันเทิงศิลป์ทำการแสดงนะครับ หมอลำหลายคณะหลายวงครับพี่น้อง
เบอร์ 10ใส่ลงไปพร้อมหมายเลข 10นะคะ มีแล้วใส่มีแล้ววางค่ะ หมายเลข 10เบอร์ 10จ้ะ ใส่ลงไปเลย
80% แล้วนะครับสำหรับเวที
หมายเลขตัวต่อไป ตัวต่อไปงานจากตกเรื่องขึ้นมาความรักเดียว หมายเลขมงคลของคนไทยทั้งประเทศ หมายเลข 9เบอร์ 9จ้ะ หมายเลข 9แยกใส่ลงไป มีแล้วใส่แล้ววางจ้ะ
ตอนนี้ก็เสียงดังจักหน่อยครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าของเล่นอยู่ใกล้ข้างเวที นะครับ ปีนี้นะครับเวที ฉากไฟแสงสีเสียงนะครับ เต็มคุ้มแน่นอนครับหมอลำแสนกลางๆครับพี่น้อง ฝากพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงนะครับ ซอยเชียร์ นะครับหมอลำเมืองขอนแก่นนะครับแก่นนครบันเทิงศิลป์แหน่เด้อพี่น้อง